สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบปะกับบ่าวโทนครับ คลิปที่สอง อี พี สองครับสำหรับการเฮ็ดข้าวเม่า
ยังไม่ได้ก็ไอ้ฟัดอยู่ตุกไปไหม โอ้มาประทานฟัดเลยเลย
เอ้า ฟันแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ย
เรา
มาบ่ทัน
มาประทานขั้นตอน
มาแบบนี่ เศษที่เพิ่นฟัดออกนะครับ
ผมจะก็อมทำไม
มันก็จะเหลือ เหลือแต่ข้าวเม่า นี่ อืมขูดมะพร้าวอ่อนใส่บาดนี้
เป็นแต่แสบอยู่บ่
เอ็มเลยไงเนี่ย
ไปแอมไรสถานที่นี่
ตี เอาหอย
บ่ได้เอิ้นนึงหัน ลัดขั้นตอน
เอามืออื่นก็ตามอีกตัว
บ่ได้เห็น บ่ได้เห็นขั้นตอนฟัดซ้ำ
มื้ออื่นกันว่างก็สิตามอีกดอก
<laughs>
เราบ่ได้ไปขุดมัน
โอ้ยน่าจะเกิน
นี่ครับ
ด้าโดมสิ
จำได้ลงสิคะ
ต้นบักหมาก
กูสดาระติ
เบิ่งต้นบักหมากครับ
เออสกเอาไว้
ป่าหมาก
แล้วก็ปลูกเอาไว้
เอ้ย หลายขนาด
จับ
โพด เคี่ยวนำบ่ทัน บ่มีคนเก็บไปขายนะ มีแต่บัดสิเคี่ยวก็มา
เอาไปลูกสุก
เกาะเอานะครับ ก็เลย
อ๋อ
เคี่ยวบ่ทัน
แม่วินแม่วินติ้ง
เต็มต้น
ในวินติ้ง วินเป็นเป็นบาย
จะเป็นสิ่งอะไรจริงๆ ไอ้สบายจะหมดคน ไตรไตร
โอ้ตรังเตย บอกมัน
ก็มันเตียงใจ
บอกมันเวิร์ก
เรียบร้อยนะครับสำหรับการเฮ็ดข้าวเม่าข้าวเจ้า ตำเอา ข้าวเจ้านี่สิกินแบบ แบบข้าวแข็งนะครับบ่ได้บ่ได้เป็นข้าวนิ่มนะ ถ้าข้าวเม่าข้าวเหนียวน่ะ เขาจะ เอามาตำตั้งแต่ตอนที่มันเขียวๆอยู่แล้ว มันจะนิ่มนะครับ เบิ่ง เบิ่งแม่สี กอบักพร้าว แข็งแรงขนาด เบิ่ง อู้ ตุ้ม <laughs> เกาะทั้งบักหมากเกาะทั้งบักพร้าว แม่สี โพด <laughs> ตำก็จนว่า ตำแล้วก็มาฟัดฟัดแล้วก็ หาบักพร้าวใส่บาดนี้ บักพร้าวอ่อนน้ำตาล ใส่คนเข้า บรรยากาศฟ้าเริ่ม ไหม้ออกแล้วครับ หลังจากที่ ฝนลิ่นอยู่เบิดมือนะครับ ลิ่นตั้งแต่มื้อคืนนะตั้งแต่มื้อวานพุ่นล่ะ แล้วก็มื้อคืนก็เบิดคืนแล้วบัดนี้ยามมื้อเช้ามาก็ลิ่นอยู่เบิดมื้อ เพิ่งมาไหม้ออกนี่ครับนี่นั่นแดดกำลังสอด เนี่ย ฟ้าเริ่มไหม้เริ่มแจ้งออกนะครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดก็อุ่นใจครับมื้อนี้มีตลาดนัดไพรบึงนะครับวันจันทร์ แต่ว่า ฝนมันไงอยู่ตลอดนะครับบ่าวโทนก็เลยบ่ได้ออก เพราะว่าไงแบบนี้นี่หอม กระเทียมเนี่ย มีโอกาสขึ้นล่านะครับหรือว่าออกหนอ นี่เอาก็อีกแล้วบ่พอบ่พอ เอาอีกเอาอีก อ่ะก็มีคนถามนะครับ เพิ่นกะ ถามว่าบ่ไปบุญกฐินบ้านหนองคูบ่พุ่นนะ ไปนะครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะไปอยู่นะครับเพราะว่าเป็นงานบุญ ปีที่แล้วก็ได้ร่วมบุญกฐิน อยู่บ้านนะครับปีนี้ก็จะไปร่วมอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปร่วมบุญนะครับ สิได้ไปร่วมงานบ่อันนี้ก็ รอเบิ่งนะครับ เพราะว่าวันที่สามสิบ ก็มีตลาดนัดไพรบึงนะครับ ส่วนวันที่ หมอลำ วันที่สามสิบก็ เห็นว่าเลื่อนนะครับไปเป็นสามสิบธันวานะครับ แต่งานกฐินนี่คือว่าจัดปกตินะครับแต่ว่างานหมอลำได้ข่าวว่าเลื่อนนะครับ อ้าวไม่ได้ลงเหรอ แม่ค้าตลาดนัด ขายกับข้าวนะครับแกงเห็ดแกงเปื้อแกงหน่อไม้พวกนี้นะครับ โอ้ปาดกันแล้วปาดกันแล้ว อ่ะรถเทแห้ง โอ้ <laughs> รถเทแห้ง อืมดอกทองอุไรพี่น้อง ดอกทองอุไร เหลืองอลามงามตานะครับหล่นบางเดียว มันหล่นอยู่ลงผืนนะครับบื้อ หน้าบ้าน เริ่มเริ่มจะ บอกง่ายๆคือว่าเริ่มจะร่วงโรยแล้วนะครับ เริ่มจะร่วงโรยแล้ว เริ่มจะร่วงโรยกับหล่นนี่ ส่วนนี้คือกระชายนะครับ ตัวนี้จะมาขุดยามมื้อเช้าทุกมื้อนะครับ ขุดเอากำมือหนึ่งนะครับ ไปตำผสมกับน้ำผึ้งมะนาวนะครับ กิน เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นยา แก้ปวดขาปวดแข้งนะครับ กระดูกทับเส้น และก็ แก้ไอได้ดีนะครับสำหรับ น้ำผึ้งมะนาว ยิ่งมี ไอ สรรพคุณของกระชายนำนะครับ เฮ็ดให้รู้สึกเผ็ดๆร้อนๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่ามันพอถือกับน้ำผึ้งมะนาวแล้วมันเฮ็ดให้ชุ่มคอนะครับ กินแล้ว รู้สึกโล่งนะครับ เนี่ย ว่าสิเฮ็ดกินเช้าแลงอยู่แต่ว่า เอากินยามมื้อเช้า ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนะครับเทื่อละครึ่งแก้วครึ่งแก้วเทื่อละแก้วกาแฟนะครับนี่ อันนี้คือกระชายนะครับ ที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน
นามาดองนะหมุย
อ่า
ไอ้บอกไอ้มดเฮ้ย
แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน ข้าวเม่า ข้าวเม่านะครับ เนี่ยพาไปเบิ่ง
กลับมือเฮ้ย
เอ้
อัดปิ้งเลย
ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว
โอ้ไอ้งูซาทำสมโดงกี่มันโดง
มะพร้าว
ก็อุดตืออันนี้ยากแล้วมันสลับกับเนี่ย
ก็จ้าจ้านี่
นี่อาจารย์
ไอ้จ้านี่อ้อยบอกไอ้น้องนะอันนี้ต้องเรือนสี
นี่คืออาจารย์กรอมเตียงลุยตุ้ยนะ
นี่จ่าคนก็ใส่กอจำอยู่ใส่กินก็เออ
นี่นี่อันแจเออกองตรังตรังแจเออ
จำส้มดีอืม នោះអានោះចានោះ
เออ
នោះកាបកទៅនេះអញយកទៅបានមួយច្បាច់មកអញមួយចានអញ
แกพอดีกรอม
អើយពីទៀតមានលីកើតអញត្រេនបានទៅយូរ
យើងអើយឆាត់រំទៅដូងกันតបាត់ឲ្យមកគ្នាទៅឲ្យទីដូងគ្នាទៅ
ណាទៅ
คนนาปูนี่
អីបើ ហ៎
เรียบร้อยครับพี่น้อง
បានយូរអី
พร้อม
พร้อมรับ
ទៅ
รับ
ประทานได้
ទីទៀត
ประทาน
ค่ะ
បានយើងអត់ទៅទុំតិចទេ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ចាំថ្ងៃ ក្រោយ នេះណា ว้าเราสมัครมาไว้
สวัสดีครับ